สวัสดีค่ะเชฟเจินนะคะ วันนี้เจินจะพาทุกท่านมาทำเมนูของทานเล่นค่ะ จะใช้เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ เมนูนั้นก็คือลาบหมูทอดนั่นเองค่ะ เมนูนี้นะคะทำง่ายใช้เวลาไม่นานค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการปรุงกันนะคะ เครื่องของเรานะคะ อย่างอันนี้หอมแดงนะคะ เดี๋ยวเจินจะหั่นหอมแดงไว้ก่อน หอมแดงให้เราหั่นแบบซอยละเอียดนะคะ ใช้หอมแดงประมาณสองหัวค่ะ ก็พอหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราสับอีกนิดนึงค่ะ ได้หอมแดงแล้วนะคะ ให้เราหอมแดงใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเตรียมเครื่องต่อไปนะคะ ก็จะมีต้นหอมค่ะ ใช้ต้นหอมประมาณสองต้นนะคะ ซอยต้นหอมให้ละเอียดค่ะ อ่า ได้ต้นหอมแล้วนะคะ ต้นหอมก็ใส่รวมกับหอมแดงไว้ได้เลยนะคะ วางผักไว้เลย ต้นหอมแล้วนะ มีผักชีนะคะ ผักชีก็ใช้ประมาณสองต้นเหมือนกัน ผักชีก็ซอยละเอียดค่ะ เอาใส่ชามรวมกันไว้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเป็นลาบเลยก็คือผักชีฝรั่งค่ะ ใช้ประมาณสองต้นเหมือนกันค่ะ ซอยละเอียดเหมือนกันนะคะ โอเค เราได้ผักที่เราใช้เป็นเครื่องของลาบครบแล้วนะคะ ใส่ชามไว้ เครื่องลาบได้แล้วนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาผสมกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเริ่มขั้นตอนการผสมหมูกันนะคะ ก็จะมีหมูสับนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ เราจะใส่เครื่องปรุงสำหรับการเป็นลาบนะ ก็จะมีข้าวคั่วนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ มีน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ขาดไม่ได้เลยเนอะ รสจัดจ้านนะคะ พริกป่นนิดนึงค่ะ ทีนี้นะคะ พอมีเครื่องครบแล้วนะคะ ให้เราคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเลยนะคะ ใช้การคลุกไปสักพักหนึ่งให้หมูเหนียวนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็คลุกหมูไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คิดว่าทั่วถึงดีแล้วนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเจินจะปั้นเป็นก้อนนะคะ เราก็จะปั้นหมูเป็นลูกกลมๆค่ะ ขนาดพอดีคำนะคะ ขนาดประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาไปคลุกแป้ง แล้วก็ไปเตรียมทอดกันค่ะ แป้งที่ใช้ในการคลุกก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ สูตรนี้จะทำได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ลูกนะคะ แล้วแต่ว่าปั้นลูกใหญ่ลูกเล็ก ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเจินจะปั้นไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนทอดกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาถึงขั้นตอนการทอดกันนะคะ ก่อนอื่นเจินจะวอร์มน้ำมันไว้ก่อนนะคะ ใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะอุ่นน้ำมันไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะเอาหมูที่เราคลุกไว้ลงทอดได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะคะ วิธีเช็คน้ำมันนะคะ ให้หาไม้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ จะเป็นไม้จิ้มลูกชิ้นหรือว่าเป็นตะเกียบที่ทำจากไม้ก็ได้ค่ะ แล้วเราลองเอาจิ้มลงไปในน้ำมันดูนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราจิ้มไปแล้วมีฟองขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะ อย่างนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอาลาบหมูที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วลงไปทอดค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ ทอดจนกว่าจะได้สีสวยนะคะ
เคล็ดลับต้องรู้
เคล็ดลับเวลาเราทอดของทอดนะคะ คือให้เราใส่ลงไปก่อนแล้วอย่าเพิ่งรีบคนค่ะ รอให้เขาเซ็ตตัวที่ผิวนิดนึงก่อนแล้วเราก็ค่อยเขี่ยเขาได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้คือจนใส่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะ จนจะเริ่มเขี่ยนิดหน่อย ตอนนี้นะคะลาบหมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ วิธีสังเกตอย่างแรกก็คือฟองอากาศที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำมันน้อยลงนะคะ แล้วก็ดูสีนะคะ ตอนนี้สีเหลืองทองแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ พอทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยกพักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำพริกทอดสำหรับกินคู่กับลาบหมูกันนะคะ ใช้น้ำมันเดิมได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปทอดค่ะ เป็นพริกแห้ง ทอดให้พอกรอบๆก็พอนะคะ ระวังไหม้นะคะ พริกนี่ไหม้ง่ายมากๆ ตอนนี้พริกทอดได้แล้วนะคะ ทอดแค่แป๊บเดียวนะคะ ให้รีบเอาขึ้นเลยค่ะ ก่อนที่พริกจะไหม้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ลาบหมูทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูลาบหมูทอดค่ะ เมนูนี้นะคะรสจัดจ้านทานง่ายค่ะ เหมาะสำหรับการเป็นกับแกล้มหรือว่าเป็นของทานเล่น จะใช้เป็นของเรียกน้ำย่อยก็ได้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเราจะพาทุกท่านไปดูวิธีการทำเมนูอะไรนั้น ติดตามได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ